ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็พบไออีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ HONDA NEW JAZZ หนึ่งจุดห้า SV ตัว top Minor Change ปี สองพันสิบสาม สีดำคันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ Honda New Jazz คันนี้นะคะแม็กค่ะคุณผู้ชมคะแม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ สภาพรอบคันเป็นรถสภาพที่พร้อมใช้งานนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กังวลเรื่องการถอยหลังนะคะโอ้โห หมดกังวลเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคันนี้ของเรานะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังทั้งหมดสี่จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมค่ะโอ้โหถือว่าเยอะและคือตอบโจทย์คนยุคใหม่แบบเราเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะมาไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับภายในของ Honda New Jazz คันนี้นะคะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เครื่องเสียงนะคะ สามารถทั้ง CD เอ็ม พี สาม เสียบ AUX ได้นะคะคุณผู้ชมคะคันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็น Airbag คู่เบรก ABS และที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถสภาพดีและรถมือเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับรถ Honda New Jazz หนึ่งจุดห้า SV ตัว top Minor Change ปี สองพันสิบสาม สีดำ เป็นรถสภาพดีเป็นรถมือเดียวคุณผู้ชมค่ะราคานะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจช่วงท้ายได้ติดต่อด้านล่างคลิปนะคะไอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกริ๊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 งเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ